เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับ One Punch Man The Song กันอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาทางด้านของการสุ่มเอาทางด้านของการันตีนะ เราก็เข้าไปดูกันเลยฮะ ก็จะเป็นการสุ่มเสบียงรูนนะ การสุ่มเสบียงรูนเนี่ยแล้วก็มันมีการันตีให้ด้วยนะ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบหกครับผมมีห้าสิบเจ็ดใบนะ ก็ประมาณนี้นะครับสุ่มครั้งแรกไปเลยฮะ ได้เป็นคมแฝกเทคนิคแล้วก็ต่อสู้มาคนละอันนะฮะ แล้วก็ครั้งต่อไปครับ มาเป็นอะไรฮะ ครั้งนี้มาเป็นบิดเบี้ยวฮีโร่นะ ถือว่าดีเลยฮะ แล้วก็ได้มาเป็นแผ่นสลักบิดเบี้ยวด้วยนะ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ลองเป็นหัวใจอนันต์บ้างนะว่ามันจะมีเรทสูงขึ้นหรือเปล่านะ มาดูกันนะ ก็เยอะมากนะ ก็มีนิรันดร์เยอะอยู่นะฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ไปครั้งต่อไปครับ ได้เป็นนิรันดร์หนึ่งอันแล้วก็คมแฝกปีศาจนะ ก็เรทของเกมนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้วฮะ ก็เหลือสิบเจ็ดใบนะ เราก็จะเอาเป็นทางด้านของต้องไปซื้อเพิ่มฮะ ซื้อมาอีกสามอันนะ ให้เป็นยี่สิบฮะ เพราะว่าเราจะให้มันลงตัวนะ ก็ไปที่บิดเบี้ยวฮะ ก็ไปกันเลยครับ ได้มาเป็นบิดเบี้ยวปีศาจนะ ครั้งสุดท้ายฮะ แล้วก็ไปรับการันตีนะ โอ้ มันได้การันตีแบบนี้เลยนะ ก็เป็นนิรันดร์นะสารพัดนะ นิรันดร์อีกแค่อันเดียวผมก็จะได้เปิดเลเวลหนึ่งนะ ซึ่งนิรันดร์ผมยังไม่ได้นะฮะ เราก็ประมาณนี้นะ เราก็ไปเปิดเอาทางด้านของสิ่งที่ผมแลกมาจากศึกดวลไร้สิ้นสุดด้วยนะ ผมก็จะแลกไปทางด้านของคมแฝกสองชิ้นนะ นี่ฮะ เรามาดูกันเลยฮะ ว่าจะได้อะไร ทีละอันนะ ครั้งแรกก็จะได้เป็นคมแฝกทั่วไปนะ ครั้งที่สองฮะ ได้เป็นคมแฝกสารพัดนะ ครั้งนี้ ก็ไปดูกันต่อฮะ ไปที่การอัพรูนกันบ้างนะ ก็จะอัพกันเลยยาวๆเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะ อันสุดท้ายฮะ ก็อัพไปเลยนะ อันสุดท้ายแล้วครับ เอาละคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะ ประมาณนี้ครับ ก็จะลากันไปด้วยการสุ่มของนะ สุ่มทางด้านของก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ